สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้มาเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลบฟอนต์นะครับ ใน Windows 10 ทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะมีฟอนต์นะครับอย่างเครื่องของผมนะครับก็จะมี ฟอนต์หลากหลายนะครับนะบางทีก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะเราสามารถที่จะลบออก ได้นะครับใน Windows 10 เรามีวิธีการลบฟอนต์ยังไงนะครับก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็จะแนะนำอยู่ 2 วิธีนะครับวิธีแรกก็คือการไปลบ วิธีแรกนะครับก็ให้ท่านไปคลิกตรงปุ่ม ค้นหานะครับนะปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไม่มีก็ใช้วิธี2นะครับนะ ก็ไปคลิกตรงนี้นะครับแล้วไปพิมพ์ คำว่าฟอนต์นะครับฟอนต์ FONT นะครับ ONT พิมพ์ฟอนต์เข้าไปนะครับ มันจะมี System Setting นะครับของฟอนต์ขึ้นมานะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีโชว์ฟอนต์นะครับขึ้นมานะครับเนี่ยก็จะมีฟอนต์ มี available font ก็คือฟอนต์ที่ใช้งานได้อยู่ตอนนี้นะครับนะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเลือกเป็นภาษาได้นะครับว่าฟอนต์ภาษาอะไรนะครับสามารถเลือกหาได้นะครับ ทีนี้วิธีการจะลบนะครับก็ง่ายๆนะครับก็แค่เอาเมาส์ไปคลิกนะครับนะ คลิกชื่อฟอนต์นั้นๆนะครับนะ แล้วก็ไปเลือก uninstall นะครับ นะ โปรแกรมก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะ uninstall ก็คือลบฟอนต์นะครับออกจากเครื่องใช่ไหมนะครับนะ ก็คลิก uninstall นะครับมันก็จะลบออกให้นะครับนะ ตอนนี้ก็โปรแกรมทำการลบแล้วนะครับนะ 2005 อะไรนะ MTV นะครับ กลับมาดูก็จะหายไปแล้วนะครับหายไปแล้วนะอันนี้เป็นวิธีที่1นะครับนะก็คือมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มา พิมพ์คำว่าฟอนต์นะครับเข้ามาลบในตัวนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการเข้าไปใน Control Panel นะครับ Control Panel ก็ ให้ท่านมาคลิกตรงนะครับตรงนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มวิเศษเลยนะครับถ้าท่านไม่มีก็ หาวิธีเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีคลิปวิดีโอสอนอยู่นะครับ พิมพ์ Control Panel เข้าไปนะครับ ถ้าเราหาอะไรไม่เจอนะครับก็ มาค้นหาตรงนี้แหละนะครับ พิมพ์ Control Panel เข้าไปนะครับ เข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ไป ไปเปลี่ยนตัวนี้นะครับให้เป็น small icon นะครับนะถ้าบางท่านอาจเข้ามาแล้วอาจจะเจอลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจจะเจอลักษณะ แบบนี้มันเป็นหมวดหมู่นะครับนะเพราะนั้นก็ให้เลือกเป็น small icon นะครับนะ เปลี่ยนแค่เปลี่ยน view by เนี่ยให้เป็น small icon เสร็จแล้วก็ไปที่ฟอนต์นะครับฟอนต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับต้องการที่จะลบนะครับฟอนต์ไหนนะครับนะก็ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete ได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะลบฟอนต์นี้ออกใช่ไหมนะแล้วก็คลิก yes นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการลบนะครับลบฟอนต์ออกไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าไปนะครับนะไปที่ไดรฟ์ C เลยนะครับนะไปที่ไดรฟ์ C ไดรฟ์ C นะครับ ไปที่ Windows นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Windows นะครับ ตัว Windows ก็จะเก็บฟอนต์นะครับอยู่ในไดรฟ์ C นะครับแล้วก็ไปโฟลเดอร์ Windows นะครับ แล้วก็จะไปอยู่ตรง โฟลเดอร์ฟอนต์นะครับโฟลเดอร์ฟอนต์นะครับ F ขอดูแบบใหม่นะครับ Windows Font เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็สามารถลบออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับนะอาจจะ เช่นผมต้องการที่จะลบตัวนี้นะครับ ก็ คลิกเมาส์ข้างขวาแล้วก็กด เลือกชื่อฟอนต์คลิกเมาส์ข้างขวาแล้วก็กดปุ่ม delete ได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะถามขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็คลิก yes ไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการลบฟอนต์ออกไปนะครับก็เป็น3วิธีนะครับ3วิธีในการลบฟอนต์นะครับก็ลองเอาไป ใช้สักวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ